สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมและเป็นเหรียญค่อนข้างจะสวยงามเลยครับ เป็นงานวัดจัดสร้างครับกับเหรียญเสมาอายุวัฒนมงคลครับ101 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ อันนี้มีทีมงานอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนซีนเดิมจะเป็นเขียนว่าทีมงานพระนครคีรีโอ้โห นะครับนี่ไม่แน่ใจเป็นผู้จะสร้างหรือเปล่า รายละเอียดรุ่นนี้ต้องขออภัยว่าไม่มีนะครับหาได้ข้อมูลได้เล็กน้อยคือจัดสร้างอยู่ที่แค่ 7,500 เหรียญเท่านั้นสร้างน้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นซีนเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแกะซีนเดิมเลยแล้วกัน แล้วก็มีเหรียญตัวอย่างค่อนข้างจะสวยและคมชัดลงยา เหรียญที่ชอบนี่คือลงยาที่สวยนะครับนะซีนสุดท้ายขอเป็นอะไรดี ขอเป็นเรื่องนวะเลยไหม <laughs> แกะมาได้แต่กระไหลทองนะครับชุบเงินเพียบเลยโอ้โหเป็นชุบเงินอีกโอ้โหดูดิ เป็นไงครับสวยถูกใจไหมครับโอ้โหกับเหรียญเสมาคอน้ำเต้าครับ อายุวัฒนมงคล101 ปีหลวงพ่อพัดครับโอ้โห ผมได้กระไหลเงินชุบเงินอีกแล้วนะเนี่ยอ่ะขอซูมเลยครับวันนี้ผมได้ตัวอย่างชุบเงินในเกือบลงยาเกือบทุกสีเลยนะแต่เสียดายที่ไม่รู้จำนวนการจัดสร้างแต่รู้ว่าแน่ๆเนี่ยผมว่ากระไหลเงินน่าจะเยอะนะครับเพราะเปิดมาเจอแต่กระไหลเงินเลย นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญรูปเสมาคอน้ำเต้านะครับลงยาจีวรนะครับ พื้นแดงซุ้มเขียวขอบ อันนี้ขอบอะไรขอบน้ำเงินใช่ไหมครับเนี่ยไม่ใช่ขอบม่วงใช่ไหม <laughs> นี่ครับเป็นหลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์นะครับลงยาค่อนข้างจะสวยเลยข้างหลังก็โอ้โห นี่ครับกงก็ตอกว่ากงก็กระไหลเงินนะครับข้างหลังมียันประจำตัวของหลวงพ่อพัดนะครับแล้วเขียนว่าเสมาอายุวัฒนมงคล101 ปีนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ วงเล็บหลวงพ่อพัด บุญญกาโมครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันที่12 พค เฮ้ยโอ้โห2565โอ้โหวันเกิดหลวงปู่ด้วยเลยเนี่ยเอาเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะก็เหรียญนี้โอ้โหน่าเก็บเลยเนาะ โอ้โหลงยานี่ลงยาแดงแพงตลอด เดี๋ยวไม้บรรทัดผมอยู่ไหน เอาไม้บรรทัดนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เหรียญเสมาความเต้านี้กว้างอยู่ประมาณ 2.7 นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ โอ้โห4เลยอะ ความยาวประมาณ 4.2 เซนเลยนะโอ้โหถือว่า เป็นขนาดกำลังดีเลยนะครับสวยด้วยนะครับอันนี้เป็นลงยาแดงนะครับ ลงยาแดงเดี๋ยวผมมาลงไป ต่อไปเป็นลงยาม่วงนี่ครับ ลงยาจีบอลพื้นม่วงซุ้มดำขอบลงยาลายธงชาติครับ โอ้โหชุบเงินอย่างสวยเลยนี่หมายเลข30นะครับ ต่อไปเป็นเนื้ออะไร เป็นกระไหลเงินลงยาจีวรพื้นแดงซุ้มเขียวขอบฟ้าโอ้โห นี่ครับดูหลายๆลงยาไปนี่หมายเลข193ครับต่อไปโอ้โหเนี่ยผมชอบสีนี้แหละนี่ครับลงยาจีวรพื้นเขียวซุ้มชมพูขอบน้ำเงินครับโอ้โหนี่สีเขียวเหนียวซับครับ ต่อโค้ดต่างๆจุดเดิมเลยนะครับนี่กับงานชุบเงิน นะครับชุบเงินกระไหลเงินกงอต่อไปครับลงยาจีวรพื้นฟ้าซุ้มเขียวขอบแดงโอ้โห ใครชอบเรียนไหนสนใจก็ทักเฟซเอ็มสายบุญได้เลยฝากติดตาม YouTube เอ็มสายบุญด้วยแล้วกันนะครับถ้าไลน์ก็ซุปเอ็ม6769นะครับแต่ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่หลายคนที่ทักมาค่อนข้างจะเยอะเลยนะผมบอกเลยนะครับ ว่าผมมีงานประจำนะครับเลยไม่ได้ค่อยได้มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> ลงยาจีวรนะครับพื้นแดงซุ้มเขียวขอบม่วง นี่ต่อไปครับ ต่อไปครับเป็นลงยาจีวรพื้นน้ำเงินซุ้มดำขอบแดงโอ้โห มีมากมายแต่สร้างน้อยดูแลสร้างน้อยจริง นะครับเลขแค่3หลักหมดเลย และส่วนเนื้อทองทิพย์ นี่ดูเนื้อทองทิพย์ผมมี2เหรียญครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวรพื้นเขียวซุ้มแดงขอบ อะไรขอบน้ำเงินแล้วก็ ลงยาจีวรพื้นแดงซุ้มเขียวขอบฟ้า <laughs> โอ้โห อันนี้ตอกทอทหารไหมทอทหารครับเนื้อทองทิพย์นี่ ทอทหารเนื้อทองทิพย์นะครับนี่ที่มี นะครับโอ้โหก็สวยนะลงยาแบบ ลงยาคุยพื้นได้สวยมากเลยนะครับรุ่นนี้ใครจะ เช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญรุ่น นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญรุ่นสวยๆเลยของพระพัฒน์บุญญากาโมกับเหรียญเสมาคอน้ำเต้านะครับเสมาอายุวัฒนมงคล101 ปีนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาเลยนะครับจัดสร้างแค่ 7,500 เหรียญนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ